เอาแล้วเพลงได้เพลงมันได้
สุดอะ
เฮ้ย
เปิดเต็มแล้วอ่ะ
เท้าไฟว่ะ
เอ้ยเอ้ย
เฮึบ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 
นนท์ไอ้นนท์ต้องใส่แล้วไอ้เดินเดินไอ้นนท์ต้องใส่
อานนท์อานนท์อานนท์ว่าอะไรเนี่ยไม่เป่าแล้วอานนท์ ไอ้เหี้ย
งงบางงง
ไอ้เหี้ยมึงรู้มันเพลงด้วยไอ้สัตว์
แม่งรู้จังหวะเพลงอะอะ
มันรู้จังหวะได้ไงอ่ะ อันนี้มันเด็กขับปะเนี่ย
บ้านอยู่ข้างผับไปไหน
<laughs> บ้านอยู่ข้างผับปะวะ
ไอ้แฟนกูไม่ยอมหรอกแฟน
แปดคู่
เย็ดเอาเอา
นี่ คุณนรงค์อยู่ไหน คุณนรงค์อยู่ไหนปล่อยแก้วมาติดโจร ไอ้เหี้ยโดนอ่ะไอ้เหี้ยไม่กล้าเอาอ่ะ
เฮ้
เอ้ยหยุดก่อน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 
ก้มก้มก่อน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 
ก่อน
ก้มก่อนเออ
คือไอ้นนท์ไม่อยากเป่าแล้ว นนท์เหลงเดียวเลยนนท์อ่ะ รู้จังหวะเลย
One two three go เฮ้
ขึ้นด้วย บัง ตอนนี้
ไร้กาดดีไว้เหี้ย
เอาไป